สวัสดีครับ วันนี้ก็ออกรถAll New ADV 160 มาใหม่นะฮะ พร้อมท่อkitakoตรงรุ่นเลย มีเพื่อนสมาชิกอยากฟังเสียงกันว่าถอดจุกออกแล้วเป็นยังไงใส่จุกเป็นยังไง แล้วก็มีการซื้อตัวลดเสียงกลางท่อมาใส่เป็นยังไง 3 แบบไปลองฟังดูครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ 3 แบบ 3 เสียงนะฮะ หลังจากที่ลองถอดออกแล้วนะฮะ ใส่ตัวลดเสียงกลางท่อพบว่าเสียงเงียบลงไปเยอะครับ ดังไม่ลั่นมากครับผม ชอบแบบไหนลองดูครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับผม